นิทานเรื่อง สีซอให้ควายฟัง ในหมู่บ้านสงบเงียบแห่งหนึ่ง มีบัณฑิตหนุ่ม ชื่อว่า สยมภู เขาเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์ในการสีซอเป็นอย่างยิ่ง ทุกตัวโน้ตที่ออกมาจากคันซอของเขานั้นไพเราะราวกับมีชีวิต สยมภูมีความเชื่อที่แน่วแน่ว่า ดนตรีมีพลังในการยกระดับจิตวิญญาณของทุกสรรพสิ่ง วันหนึ่ง สยมภูมองเห็นฝูงควายกำลังเล็มหญ้าอยู่ริมทุ่งนา สายตาของเขาจับจ้องไปที่ควายตัวใหญ่ที่สุด ที่มีผิวสีเข้ม และนัยน์ตาเรียบเฉย สยมภูคิดว่า ถ้าเสียงซออันบริสุทธิ์ของข้าสามารถบรรเทาความเหนื่อยล้า และเพิ่มความสงบให้แก่สัตว์ที่ต้องทำงานหนักเหล่านี้ได้ ก็จะเป็นบุญยิ่งนัก สยมภูเดินไปยังริมรั้วนา เขาประสานมือไหว้ควายด้วยความเคารพ แล้วเริ่มบรรเลงเพลงที่ไพเราะที่สุดของเขา เพลงนั้นมีความลึกซึ้งของจิตใจมนุษย์ มีความอ่อนโยนของสายลม และความเงียบสงบของสระบัว ในขณะที่สยมภูตั้งใจบรรเลงอย่างหมดหัวใจ ควายตัวใหญ่กลับเงยหน้าขึ้นเพียงชั่วครู่ ดวงตาของมันมองมาที่เขาอย่างว่างเปล่า แล้วก้มลงเล็มหญ้าต่อไปอย่างไม่สนใจใยดี สยมภูเปลี่ยนเพลง พยายามใช้เทคนิคที่ซับซ้อนขึ้น หวังจะดึงดูดความสนใจ แต่สิ่งที่เขาได้รับ กลับเป็นเพียงการส่ายหางของควาย ที่ปัดแมลงวัน และเสียงเคี้ยวหญ้าที่ดัง มอ อ มอ อย่างไม่ใส่ใจ เขาเหนื่อยล้าจนซอหนิกจากมือ ด้วยความผิดหวัง เขาบ่นกับตนเองว่า เสียงซออันวิเศษของข้า เหตุใดจึงไม่มีอานุภาพ แม้แต่จะหยุดควายให้เงยหน้า ขณะที่สยมภูนั่งท้อแท้ มีชายชราเจ้าของนาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ชายชรากล่าวว่า ท่านบัณฑิต ท่านเข้าใจผิดแล้ว เสียงซอของท่านมิได้ขาดพลังเลย แต่ควายนั้นมีขีดจำกัดในการรับรู้ที่แตกต่าง หญ้าที่มันเคี้ยวอยู่ตรงหน้า มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับมัน มากกว่าเสียงเพลงใด ๆ ที่ท่านบรรเลง ชายชราเล่าต่อว่า การที่ท่านตั้งใจสีซอให้ควายฟัง เปรียบเสมือนการพยายามสลักบทกวีลงบนก้อนหินริมนา หินนั้นแข็งแกร่งและคงทน แต่มันไม่สามารถซึมซับความงามของตัวอักษรได้ ในขณะเดียวกัน หากท่านนำบทกวีเดียวกัน ไปให้ศิษย์ผู้หิวกระหายความรู้ เขาจะเก็บรักษามันไว้ในใจตลอดชีวิต สยมภูได้สติ เขาเข้าใจแล้วว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เสียงซอ แต่เป็นการเลือกผู้ฟัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สยมภูเปลี่ยนจากการสีซอริมนา ไปเป็นการสอนดนตรีในศาลาธรรม เขาใช้พลังงานและความสามารถของตนเอง กับผู้ที่เห็นคุณค่า และแสวงหาศิลปะ เสียงซอของเขาจึงไม่ได้สูญเปล่าอีกต่อไป แต่ได้สร้างสรรค์ศิษย์ที่มีความสามารถมากมาย สรุปข้อคิด นิทานเรื่องนี้ตอกย้ำความหมายของการสีซอให้ควายฟังว่า เป็นการใช้ทรัพยากรที่ผิดที่ผิดทาง และสอนให้เราเรียนรู้ ที่ประเมินความพร้อม และคุณค่าของผู้รับก่อนที่จะทุ่มเท เพื่อให้การกระทำของเราเกิดผลสูงสุด และไม่สิ้นเปลืองพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่มีวันเกิดผล
ความหมายอันลึกซึ้งของสุภาษิต สีซอให้ควายฟัง ความหมายโดยทั่วไป ความหมายหลัก การพยายามสั่งสอน แนะนำ อธิบาย หรือให้ความรู้แก่ผู้ที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจ ไม่มีความสนใจ หรือมีสติปัญญาจำกัด จนไม่อาจรับรู้หรือซาบซึ้งถึงสิ่งดีงามนั้นได้ทำให้การกระทำนั้นสูญเปล่า หรือเสียเวลาไปโดยไร้ประโยชน์ ความหมายที่ละเอียดลึกซึ้ง สุภาษิตนี้ไม่ได้มุ่งเน้นที่การดูถูกผู้ฟัง ควาย เท่านั้น แต่ยังแฝงข้อคิดที่ลึกซึ้งถึง ประสิทธิภาพของการสื่อสารและการใช้พลังงานไว้ด้วย การไม่รู้จักเลือกผู้รับ ผู้ที่สีซอ ผู้ให้ความรู้ ขาดความเข้าใจในธรรมชาติของผู้รับ ควาย ว่ามีขีดจำกัดในการรับรู้ หรือให้คุณค่าต่อสิ่งที่นำเสนอ ดังนั้น การพยายามอย่างหนักในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม จึงไร้ผล ความแตกต่างระหว่างคุณค่าที่มองเห็น สิ่งที่ผู้ให้ เสียงซออันไพเราะ อาจเป็นเพียงเสียงรบกวนสำหรับผู้รับที่ไม่ได้มีพื้นฐานการรับรู้เดียวกัน ควายย่อมไม่เข้าใจดนตรี การสิ้นเปลืองทรัพยากร ผู้ให้ต้องใช้เวลา แรงกาย และความสามารถ พลังงานในการสีซอ แต่ผลตอบรับคือความว่างเปล่า หรืออาจเป็นความรำคาญจากผู้รับ เป็นการเน้นย้ำถึงการใช้พลังงานในสิ่งที่ไม่มีทางเกิดผล ข้อคิดเชิงลึก สุภาษิตนี้สอนให้เราหยุดประเมินสถานการณ์ ก่อนลงมือทำสิ่งใด โดยเฉพาะการให้คำแนะนำหรือความรู้ ควรมองหาผู้ที่พร้อม และเปิดใจรับสารนั้นมากกว่า การทุ่มเทให้แก่ผู้ที่ไม่เห็นคุณค่า